ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งนะฮะของนอกเมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับ ที่นี่นะครับจะสังเกตว่านะฮะเป็นพื้นที่ที่เป็นคลองเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเราเนี่ยคือปราสาทโบราณอายุหลายร้อยปีนะฮะซึ่งเมืองนี้จริงๆจะบอกว่าค่อนข้างจะสวยงามนี่ขนาดเป็นฤดูใบไม้ผลินะครับ คือต้นไม้ไม่มีใบแล้วที่เมืองเป็นเมืองที่ชุ่มน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นเนี่ยจะเป็นหญ้าแต่มันไม่เหมือนเมืองอื่นๆในยุโรป ซึ่งนี่คือเสน่ห์นะเป็นเมืองที่มีคลอง เยอะมากแล้วก็มีทะเลสาบนะครับเยอะมากแล้วก็มีความเขียวเยอะมาก นี่คือเสน่ห์ของเนเธอร์แลนด์ และที่สำคัญคือถ้าเป็นในฤดูใบไม้ผลิหรือว่าซัมเมอร์นะฮะที่นี่จะเต็มไปด้วยดอกไม้นะฮะเราจะมาอีกครั้งหนึ่งในหน้าซัมเมอร์นะฮะทุกคน นะถ้าใครนะฮะชอบการเดินทางนะฮะติดตามเราได้ในสอนสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่านะครับ หรือ ช่อง YouTube โค้ชโจสอนพูลวิลล่าหรือช่อง TikTok ชื่อเดียวกันนะครับโค้ชโจสอนพูลวิลล่า